สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลย วันนี้เราอยู่ที่สวนน้ำเดอะมอลล์บางแคนะ และที่สวนน้ำนี่โอ้โหมีเรือยักษ์ลำใหญ่ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาควายมาเดินโชว์ตัวที่ริมสระ ไปเลยควาย ไปอีกรอบ bye bye ควาย โอ้โหยืนโชว์ตัวสลอเลยนะ เฮ้ย นี่ชื่ออะไรนะ ใช่รับเบิลหรือเปล่านะ รับเบิลจาก paw patrol ไง ไปเลยรับเบิล อ้าวรับเบิลหันอีกข้างสิ เอ้ย bye bye รับเบิล มาเชล มาเชลจาก paw patrol เหมือนกันเลย ใส่ชุดสีแดงเหมือนชุดดับเพลิงเลย เสียงเหมือนกันเลยนะ รับเบิลหันหน้าทางนี้สิ นี่ ไปเลยรับเบิลเฮ้ย มาเชล พูดผิด กลับมา มาเชล bye bye มาเชล และตัวสุดท้ายของเรา วัว วัวสีส้ม เฮ้ย มีนมวัวด้วยนะ มอ มอ ไปเลยแม่วัว แถมให้อีกตัวละกันไดโนเสาร์ bye bye